กราบสวัสดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะมาพบมาพ้อกับช่องพ่อน้องหล่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เจ้าเลย
สบายดีพี่น้อง
วันนี้แม่ครัวเพิ่นนี่
ในเปียผักไก่แจ็คสีรอดบ่รอดแหละ
เอาไก่มาเฮ็ดสู่เพิ่นกินเนาะพี่น้องสีเข่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ อันลูกสาวก็ สบายดีลูกสาว
อ่ะจัดจัดจัดนึง
อืม เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
น้องหล่าเฮือนอันลูกสาวกกพี่น้องเอ้ยมีแต่เพิ่นนั่นแหละ
หน้าตาชุดถิ่นไปเลย
เข่าเด้อพี่น้องเด้ออันน่ะเข่าเด้อถ่ายให้เบิ่งเนาะ มันมีสามกองมันได้เข่าพี่น้องเอ้ย
ขอเฮียว่าอัน
จักหน่อยละรุ่นกันนะพี่น้องเนาะ
รักเคยอยากสีโอ๊ยเคยได้
ยังบ่แล้วยังยังอีกเจ็ดแปดไห้เพิ่นพันคนมาเบิด
น่านักจะลองงอมน้ำกันอยู่นี่
รอรถปั่นเพิ่นก็เลยเฮ็ดกินถ่าเพิ่นพี่น้องคนว่าก็ได้ ให้เพิ่นผู้เป้งเป้มาเฮ็ดกินให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย มีต้มไก่ กันสิก้อยก็สิก้อยแบบใด ปั่นเขาแล้วก็สิมีอีกตัวหนึ่งพี่น้อง
เออรอบเที่ยง
รอบรอบเที่ยงพุ่นละ
เดี๋ยวจะมาหาอีกบ่
จะได้ก้อยตัวหนึ่งนะ
อืม
เขากำลังก็พอหลักหาถุงเท่านี้ได้ นำน้องเคยเอามาให้สองโตเอาไก่เอาไปเปลี่ยนเพิ่นเนาะพี่น้อง จะกินอะไรหลายเด้อเขาปีนี้เด้อ มาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ภาพบ่ชัดบ่ชัดเจนปานใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อพอหลายก็ได้
มามาบ่ เอาร้านไหนแล้วตัด
เบิ่ง เพิ่นกำลังต้มพี่น้องต้มใส่ใบ
ยังบ่ฮอดสามโมง
ใบ
ต้มธนาคาร
ใบมะขามอีหยังอีกวะ อันคือเอิ้นหยังก็ยากำลังมีมันมียากำลังนั้นพี่น้องไอ้ต้มนี่ ใส่ยากำลังหน่อยๆหนึง
น้ำ
สด
น้ำเลี้ยงเอิมตึง
สดระบบปลาบ่วงพี่น้องเอ้ย ขันออกแดดแล้วบ่เห็นหุ่งพ่อน้องหลาก็ได้สายตาดีโพด เอาสบายดีตาโล
สบายดีลูกสบายดี
<laughs> ใช้ปลาใหญ่และปลานำดูบอกลุงดู
เออสบายดีลุงนะแม่นะ
เออบอกลุงเร็ว
โอ้ยหมอ
ว่างๆเด้อ ทรงผมคือคักแท้นั่นน่ะบอก
สบายดีลุงก่อน
ว้ายต้องผมเท่ได้
โอ
ลุงก่อนไว้นะ
้
ฮะ
เออกินบ่ตับไก่กินบ่หึ กินบ่ เฮ้ยกินตับไก่แล้วเนาะ
หัดตา
กินตับไก่นำลุงเด้อ
สบายดีลุงนะแม่นะ
เด้อ อืม
อ้าว
คนยังย่านกล้องบัดนี้
แกนกล่องนะคะ
เออย่านกล้อง
เอ้นี่
บุกค่ะ
อ่ะพี่น้องสิพาไปเบิ่งเขาอะ ขาลุ่นกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้หน่อยก็ได้ อันนี้อาจจะเป็นห้องลูกสาว ลูกสาวเพิ่น ปั่นแล้วก็ พอเพิ่นได้เงินใช้นะพี่น้องเนาะของหลาก็ได้ แบ่งให้ลูกยังบ่ยังบ่แล้วยังเอาขึ้นมาอีกสามรถสิลบได้นี่ของลูกก็ได้ อันของพ่อน้องหลาเนาะนี่ พอน้องหลาเนี่ยอันเป็นข้าวเจ้าพี่น้องนี่ เพิ่นว่าข้าวเจ้าหอมหอมเลยพี่น้องเอ้ยมัดซื่อก็หอมอันนี้ภายในหนึ่งซ้ำภายในหุงซ้ำ สิเก็บไปกินพุ่นละช่วงแล้งตัวนี้ แต่ตัวนี้มัน ข้าว เหนียวแบบ ข้าวข้าวหอมบ่ ข้าวหอมนั่นแหละมาจากเมืองไทยพี่น้องเอ้ย มันเป็นข้าวหน้าหวานอยู่ไทยเขาเจ้านะ พอน้องหลาก็เลยเอามาเป็น พันธุ์ รวมปีหน้าหมากมันดีอยู่พี่น้อง ถึงมันสิ ผุยผ้าพ้นบ่ทันมันก็ ห่วงดีหมากดีพี่น้อง มาลุ้นซอยกันพี่น้องเลย ความสิได้จักสอบปีนี้ ของเขาก็ใหญ่ตัวพี่น้องเนาะ ของหลาก็บ่ได้ถ่ายคลิปคุมื้อนี้บ่มีเวลาถ่ายเลย บุกแต่เข้าแต่น้ำ เขาก็คัน เอาไว้เฮิงก็ คนปัจจุบันเนาะ แต่ลูกสาวก็เขาก็ พูนไปเอาอยู่อีกหน้าธง อีกธงหนึ่งพอ
แม่ค่ะนี่หรอแม่
แล้วแล้วพองละที่เห็นเนาะหน้า แสงแดดหน่อยนะพี่น้องเด้อสวยจังหน่อย อ่ายังอยู่สักให้เนี่ยอันอันเขาเขา บ่งามแล้วเดี๋ยวจะให้เพิ่นไปตัดให้พอได้ จะ บ่ว่าสอบดอกสองให้หน่อยก็ บ่งามตัวนะ ลุ้นๆแล้วกันพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ของละเบิดสุขุทุกคนเนาะ
อย่าฟ้าดักเอามันลูกดิออกร้อนกินเขายังวะ ตอนนั้นต้มที่รังนะนะ
อ่า
ขอกินเขาก่อน
เอา เพิ่นสิกินข้าวเพิ่นเมื่อยพี่น้องเอ้ย มามามาตักตักสู่กันกินพวกที่ไปเฮ็ดเวียกใหม่นะเอาเลยเอาเลย มีหยังอะขยอกขยกมาให้อีกเลยบัดนี้
เนื้อน่ะชุกแล้วพี่น้องแต่ยังพาหลักเปื่อย
บ่เปื่อยเอามาแล้วนะ
ไว้แล้ว
ให้เขาให้เขาคนแล้วก่อน
รอดนะ
ตัวนี้ให้ทุกนี้กินก่อน
ใช้สีข้าวขาวมา
เบิ่งเพิ่น
แต่ตรงนี้เนาะ
เพิ่นเสียหยังวะ
หัวหัวตักออกมาเลยนะเหรอ
ฮะ
ยังเนื้อแต่
ตักกินโลดแกกินโลด
ยินโอ๊ตยินมาทางเอาลงวังได้นี่
เออบ่ต้องบ่ต้องอัน
ขาวอยู่ภายอบ
ตีนบ่ต้อง
อบไว้เผื่อเขามาปั่น
ให้มันเปื่อยซะก่อน
เปื่อย
อืม
เพราะมันเผาได้
ตักกินโลดทุนน่ะ
นี่นะครับมาปั่นเผาอบ
เออ
ฟางไปเลย
แล้วก็ที่เหลือก็อบอบอบไว้ถ้าพวกเพิ่นสิมาปั่นนะ พวกเขา กี้เกินนะ
เอาหน้ามันตื่นแล้วเนี่ย
ตักใส่แล้วแล้วบ่
อืมแล้ว
กินก่อนโลด กูกินข้าวปนกบมาเลย ที่บ้านนี่เลือดจะสู้เลยสู้กินโลด น่ะแจ่วพี่น้อง
อยากน้ำ
เหมือนกัน
น้ำน้ำน้ำนี่ อืม
ต้มใส่ใบ ยังเขาอื่นเนี่ย
ยาสมุนไพร
ยังใบยังเขาคือว่าเป็นแต่มันยังเขาบอกนะ
เอามายศ
ไปมายศขึ้นไปตะโลกินข้าวเร็ว
นะ นี่จะเฮาเลยนะสามสี่คนเลยนะ
กินข้าวเร็ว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 โอ้ยมัวนี่
กินข้าวนะ
เร็วกินข้าวไว้
กินบ่
เร็ว
เรามันกินตามมันเอื่อยเลยไหม โอ้ยเดี๋ยวมันกินผู้เดียวสินะ พูดกินผู้
ไปขึ้น เตื้องพุ่นแล้วไป พี่น้องเอ้ย
เอาใส่ดอกกระโตกกระตีนนะ
ของหลานไม่อยากกินลังก็ได้แต่พอของหลานนะ ลูกเต้าเขากินให้อิ่มซะก่อน ไปขึ้นมายศ
ท่านี้จะหนึ่งเขาเลย
ฮะ
มาแล้ว กินอะไร
ถ่ายกินข่อยเนาะสิเนาะตาโลเด้ซะ
เหรอ ท่านนั้น
ดึกกระปุ้นมาท้องถ้วยเลย
ตาโลเด้ซะ
มาเลยนะ
ลืมบอกว่าเดี๋ยวให้ตลาดนะ
เอามาเลยบ่นะ บ่ได้พัดบ่
ที่มาให้เด้อมันมาแวะยังเถื่อนเที่ยงข่อยนะ
ไผ
ฮอดขันได้เลยมีอันนี้
ตลาด
มันบ่แวะมันบ่ซื้อเนาะ
ผักผักเลย
อยากกินผักอินนั่นเอง
ใช้บ่วงเหรอเฮ้ย
เนี่ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
หมายความว่าโอ้ยบ่อยากบ่เช้าอยากก็อยากเลยเฮ้ย
ว้าย ใจเย็นๆ
เบิ่งเบิ่งจักนาทีแล้วนี่
เดี๋ยว
ก็ได้เจ็ดนาที เอากินกินพี่น้องกิน
เดี๋ยวมันอินตัก
อืม
จานมาใส่บ่วงไว้นะ
มาตะโล มาเนี่ยแม่นี่นะนี่ตับก็มีนี่
ฮัลโหล
มาเร็ว มาเร็ว มา
ขี้อาย
เออไม่ใช่อายลุงบ้าน เร็ว
บ่ขึ้นมายินบ่
อืม
ยินอยู่สนะยกเข่าไปหายยินบ่
เร็ว
ยินบ่ยกเข่าหายนี่ยกตามหายยินอยู่
ปั้นให้เพิ่นดู อืม
อืมเดี๋ยวเอา
<laughs> ร้านนี่บ่
อืม บ่แม่นร้านแล้วให้น้องนะ
น้องชายนี่บ่
ใช่
มาจะอยู่น้ำแม่มันแดด
ก็แดดเนาะเริ่มแดดแล้ว
น้ำ
ใช่กับบริช่วยได้เจ็ดแปดเก้าโมง
โอ้ยน้ำน้ำบ่หักเลย
ช่วยแดดแล้ว
ดีมันก็บ่
แดดเป็นแดด
ไปใส่
อ้าวมาพากันหยาดในมันอินบ่ละบาทเนี่ย
อืม
มีหอดบอลอยู่เนาะ
อืม
ห้องบักหำแดดบ่ลูกบ่
เดี๋ยวไปตัดเข่าโอ้ยมันแดด
มันแดดบ่ตัดกันอย่าลูก
ส่งคืนแล้วเด้อบริษัทบริญาตเด้อ
แม่ อืมแม่ม่านยันบ่ยินแม่ม่านเอามานั่งกินผู้เดียว
ส่งเลยเด้อ
เพิ่นมีท้องพี่น้องเอ้ย ลูกสาวกกกันบัดนี้ สองเดือนแหละพี่น้อง
ยกเข่า
เราลุ้นว่าจะได้ผู้หญิงผู้ชายอีก น้องหลาคลอดแล้ว พี่สาวผัด จ่อต่ออีกบัดนี้ ของหลาปีนี้ถือว่าโชคมานะปีนี้
ได้แต่ลาน
ได้แต่ล้านสองเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมัน
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวกันเด้อ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ยบ่ไทยบ่ลาวบ่ต่างประเทศเนาะพี่น้อง แซ่บๆต้มไก่พี่น้องพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แต่ตอนเที่ยงแล้วคนเข้าก็สิได้เอาก้อยอีกตัวหนึงให้เพิ่น เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งคักนะ ต้มไก่ใส่ใบซ่าเนาะพี่น้องมันถึงแซ่บ
อืมหัว
บ้านเฮามัน มันเป็น
เอาให้เจ้า
มันดีหลายอย่างเพิ่นว่าต้มนะ
เอาให้เจ้าเอาหายละใช่
ดีร่อยดีจังพุ่นนะ
ให้ให้ยัง
แน่ตะโลบ่กินบ่ตะโล กินเอาตับผู้ใด เอ้าลุงให้เอาบ่ เอาเอาอยู่ มีแต่หือ
ยินอยู่น้ำปั่น
นี่กินบ่น้ำปั่น ฮะ บ่กินอีก
เออซ้อมมึงเด้อจอยจะขุนแป้งเงินน้ำซื้อน้ำปั่นน้ำซ้อมแก้วเด้อ
เออ
ขอกินอ่างนิดหน่อย
น่า เอื้อยซื้อน้ำปั่นมาให้บ่เอาบ่ เอาดูสิเอาให้ เขาสิเขาจะให้แก้วหนึ่งมึงดูน้ำปั่น ลุงซื้อให้ เฮ้ยฮ้อนจังได๋นี่นี่ เฮาเป็นฮ้อนนี่นะนี่ เฮาก็เป็นฮ้อนนี่นะเหือแตกซื่อ <laughs> มันจักฮ้อนเสยมันนะ มึงก็ ถ้ารถปั่นพี่น้องเอ้ยพอน้องหลากันเลย หารถปั่นรถปั่นมากอะสิได้ สีแล้วก็สิได้ค้นเข้าบ้านพุ่นแหละ หน่อยไล่รุ่นซอยกัน มาหานี่พอน้องหลาก็จะจบจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
หารุ่นแล้วที่ไหนยักษ์สอบ
ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี หมดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาส้มส่องพอน้องหลาคือเก่าเนาะ ก็ขอว่าสบายดีพี่น้อง